สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆใน Facebook และ YouTube และกลุ่มต่างใน Facebook และผู้ติดตามผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นพระพุทธนะครับ ปางหน้าปกศิลปะเขมรนะครับ นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับหน้าตักกว้างสามนิ้วครึ่งหนัก สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตนะครับส่วนส่วนหน้าปกนะครับเป็นหยกนะครับหนักหนึ่งโลสองขีดนะครับนะครับศิลปะสวยงามนะครับนะครับ ก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ พระพระพุทธหน้าหน้าหน้าปกนี่นะครับ ศิลปะเขมรองค์นี้นะครับต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติซึ่งหายากหนักไม่ต่ำกว่าสามกิโลกว่าขึ้นไปนะครับถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ทุกวันนี้หาไม่มีนะครับอดีตผมโชคดีซื้อมาได้นะครับถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้สามหน้าตักกว้างสามนิ้วครึ่งนะครับหนักตั้ง สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับเรียนท่านผู้ชมพระหน้าปกองค์นี้ของผมนี่นะครับศิลปะเขมรนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับเมื่อถามกูเกิลขนาดนี้นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาได้นำองค์นี้ผมมาลงหน้าหนึ่งนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมผมโชคดีนะครับแต่จริงๆก็องค์ใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายความละเอียดและสวยงามให้ท่านผู้ชมชมดูนะครับเหลือบสตาร์สวยและจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับเมื่อไปถามกูเกิลพระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ลงหน้าหนึ่งและจะขายเม็ดไพลินสตาร์นะครับนะครับศักดิ์ศรีสู้สู้พลอยทับทิมสตาร์พระองค์นี้ผมไม่ได้นะครับน้ำหนักก็เบากว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ กะรัตนะครับจะขายตั้ง หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ล้านให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ พระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมร โบราณองค์นี้ผมนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับธรรมชาติแพงๆหายากไหมครับเหลือบสตาร์เต็มหน้าอกเต็มใบหน้าท่านเลยนะครับ นะครับ นะครับ นะครับผมจะถอดให้ท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับนะครับ นะครับ นะครับท่านลำตัวท่านนะครับท้องนะครับ นะครับแล้วก็เห็นไหมครับหน้าอกท่านนะครับ แล้วก็ ใบหน้าท่านนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์ระยิบระยับ ซึ่ง ซึ่งหายากมากนะครับเพราะทับทิมสตาร์นี่นะครับก้อนธรรมชาตินะครับส่วนมากหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับก่อนที่จะมาแกะได้พระพระพุทธ นะครับปางหน้าปกศิลปะเขมรโบราณองค์นี้นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติก้อนนี้ที่นำมาแกะนะครับ หนักไม่ต่ำกว่าสามโลกว่านะครับถึงสี่กิโลถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับซึ่งหน้าตักกว้างสามนิ้วครึ่งน้ำหนัก สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตเดือนนี้หาไม่มีนะครับอดีตผมโชคดีซื้อมาได้นะครับถึงแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้และขนาดนี้เมื่อถามว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็สมควรแล้วนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์สวยงามระยิบระยับนะครับนะครับ ซึ่งซึ่งทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับนะครับ แล้วเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเมื่อมาชมพระพุทธนะครับ ปางหน้าปกศิลปะเขมรนี่นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับซึ่งขณะนี้เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับอย่าลืมนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับผมมีถึงสี่สิบ สี่สิบเจ็ด องค์นะครับและเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้และทับทิมชาติและไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมมีถึงสี่สิบเจ็ดองค์รวมทั้งองค์นี้นะครับอลังการมากนะครับและยังมีก้อนพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกอีกสองก้อนรวมหมดผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับถึงสามสิบเก้ารายการท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับไปติดตามชมไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับแล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมนะครับเมื่อรู้จักมหาเศรษฐีหรือพิธานที่ไหนก็ได้นะครับติดต่อให้ผมนะครับพระปางต่างๆของผมที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติและทับทิมสตาร์เช่นองค์นี้นะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะของผมนะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกโดยเฉพาะแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์แต่ละองค์นะครับราคาสูงนะครับเพราะใหญ่ที่สุดในโลกราคาอย่างต่ำห้าสิบกว่าล้านเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านก็มีผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งได้นะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมลงใน YouTube นะครับเรียนท่านผู้ชมเป็นหนึ่งเดียวในโลกหมดนะครับผมเจรในเมื่อบทเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมไปติดตามชมดูได้ใครเครียดเป็นบุญตานะครับไม่มีคำว่าผิดหวังถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์เต็มหน้าอกท่านนะครับทั้งมืออะไรนะครับนะครับทุกวันนี้ทุกวันนี้นะครับหาไม่มีแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับเมื่อไปถาม Google นะครับ อ่าพระ พระพุทธ ศิลปะพระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรโบราณแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วก็จะถ่ายเม็ดไพลินสตาร์นะครับ เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับศักดิ์ศรีสู้สู้พระผมองค์นี้ไม่ได้นะครับเพราะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์คือราชาแห่งพลอยซึ่งเขาจะขายหมื่นแปดร้อยหกสิบห้าล้านบาทให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เนี่ยนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ผมได้ถาม Google อยากจะดูพระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกดูเป็นบุญตานะครับเห็นไหมครับพอผมถาม Google นะครับ นะครับ กูเกิลได้นำพระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรผมองค์นี้ที่แกะ <coughs> แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์มาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆเลยนะครับว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับชัดเจนนะครับ นะครับผมโชคดีนะครับแต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้หน้าตักกว้าง สามนิ้วครึ่งหนักถึง สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่าสามโลครึ่งถึงสี่โลครึ่งทุกวันนี้หาไม่มีแล้วนะครับนะครับผมโชคดีเด็ดซื้อได้ถึงได้มาแกะ นะครับองค์นี้ได้สมควรแล้วนะครับที่จะเป็นพระพุทธ ปางหน้าปกศิลปะเขมรแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับตามที่เดินผู้ชมนะครับ เม็ดไพลินสตาร์นะครับใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google จะขาย แปด หมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับเห็นไหมครับผมได้ถาม Google เม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกอยากจะดูเป็นบุญตาเห็นไหมครับเขาได้นำเม็ดนี้นะครับมาลงนะครับน้ำหนักนะครับเบียนผู้ชมหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ กะรัตเองนะครับยังเบากว่าพระพุทธปางหน้าปกของผมศิลปะเขมรที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ซึ่งศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับเพราะเม็ดไพลินสตาร์เม็ดนี้นะครับศักดิ์ศรีวงการทั่วโลกอัญมณีเขาถือว่าเป็นแม่ทัพถูกกว่าเป็นสิบเท่านะครับนะครับสิ่งที่ผมตกใจนะครับ นะครับหนักแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ กะรัตนะครับเม็ดเล็กกว่าไข่ไก่จะขาย หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับเห็นไหมครับแต่ก็ถูกต้องนะครับสิ่งใดที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกมันก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับเรียนท่านผู้ชมก็ก็ถูกต้องนะครับเพราะสมาชิก Google มีหลายพันล้านคนนะครับถ้าเม็ดนี้ไม่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงเขาคงไม่นำมาลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็สมควรแล้วนะครับที่เขาจะขายหมื่น อ่า แปดร้อยหกสิบห้าล้านบาทนะครับนะครับ แต่แล้วแล้วแล้วเรียนท่านผู้ชมนะครับพระพุทธของผมนี่นะครับ ปางหน้าปกศิลปะเขมรองค์นี้ของผมนะครับเมื่อถาม Google ก็ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหน้าตักกว้างสามนิ้วครึ่งนะครับแล้วแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับเรียนท่านผู้ชมเป็นราชาแห่งพลอยนะครับวงการอัญมณีทั่วโลกนะครับยอมรับนะครับทับทิมมือราชาแห่งพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับองค์นี้ผมหน้าตักกว้างสามนิ้วครึ่งนะครับหนักถึง สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตหนักกว่า หนักกว่าต้องต้องร่วมพันกะรัตนะครับนะครับผมไม่เชิญถูกๆเองนะครับผมไม่เชิญแค่สองร้อยสิบล้านเองนะครับเพราะผมรู้ภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยตอนนี้ไม่ดีนะครับผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างโบสถ์ผมถึงให้เชิญถูกๆสองร้อยสิบล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านมหาเศรษฐีไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้รีบโทรมาเชิญนะครับนะครับแค่สองร้อยสิบล้านนะครับนะครับผมไม่เชิญถูกๆนะครับนะครับแต่วงเล็บนะครับถ้าภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยดีนะครับองค์นี้ผมให้เชิญไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านนะครับเพราะทับทิมสตาร์นะครับนะครับหายากมากนะครับเพราะผมให้เชิญไปนะครับผมมีเงินเป็นพันล้านจะไปหาก้อนทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่าสามโลครึ่งนะครับ ถึงสี่กิโลมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วข้อสำคัญองค์นี้เนื้อพลอยโปร่งใสด้วยนะครับแล้วก็มีสามสีนะครับสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำแร่เหล็กไหลนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับ ว่าพระพุทธปางหน้าปกศิลปะเขมรของผมองค์นี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลก Google ได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งชัดเจนนะครับ ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับ แต่ก็ใหญ่จริงๆนะครับ เพราะหน้าตักกว้าง สาม นิ้วครึ่ง น้ำหนัก สองพันสองร้อยสามสิบหก กะรัตนะครับนะครับ ทุกวันนี้จะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติทั่วไปหนักไม่ถึงร้อยกะรัตหนักหนักไม่ต่ำกว่าหมื่นร่วม สองหมื่น กะรัตถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับนะครับ นะครับ ชัดเจนแล้วผมได้ถ่ายเม็ดไพลินสตาร์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ เม็ดใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งศักดิ์ศรีสู้ทับทิมสตาร์ผมไม่ได้นะครับ เพราะทับทิม สตาร์เป็นราชาแห่งพลอยนะครับนะครับ วงการทั่วโลกยอมรับน้ำดีๆ สีดีๆ แพงกับเพชรนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ องค์นี้ผมให้คืนเชิญแค่ สองร้อยสิบ ล้านถูกมากนะครับ แล้วองค์นี้นี่นะครับ นะครับ ถือว่ามีสามสีนะครับ สีขาวเหลือบสตาร์นะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็มีสีดำแร่เหล็กไหลผสมนะครับ ถ้ากับเป็นพลอยเนื้อฮกลกซี่สามสี แล้วก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ผมจะถ่ายนะครับ ถ่ายกับอากาศนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ ถึงองค์ใหญ่เช่นนี้เนื้อพลอยก็โปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ความพิเศษสุดตอนนี้ ไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เนื้อก็สวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ เรียนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นมหาเศรษฐีรีบมาเชิญนะครับ ผมให้เชิญแค่ สองร้อยสิบ ล้านถูกๆนะครับ แต่วงเล็บนะครับ ถ้าเผื่อเศรษฐกิจเมืองไทยดี ผมจะขึ้นอีกหลายเท่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรีบมาเชิญนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมอีกครั้งนะครับ บริษัทติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ มาดูองค์จริงได้นะครับ องค์พระปางหน้าปกองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ศิลปะเขมรนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดนี้นะครับ เมื่อถาม Google องค์จริงสวยกันในคลิปนะครับเรียนท่านผู้ชม